ยี่ ยิ หยิ ยิ ยออิยิ ยิน ยออินอยิน ยิน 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 ยิม ยออิมอยิม ยิม ยิ่ม ยิ้ม ยิว ยออิวอยิว ยิว ยิ้ว ยิ้ว ยิง ยออิงอยิง ยิง ยิ่ง ยิง ยิก ยิก หยิก ยิก ยออิกอยิก ยิบ ยิบ หยิบ ยิบ ยออิบอยิบ ยิด ยิด หยิด ยิด ยออิดอยิด ยี ยออียี ยี ยี่ ยี ยีน ยออีนอยีน ยีน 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 ยีม ยออีมอยีม ยีม ยี่ม ยิ้ม ยิว ยออีวอยิว ยิว ยิ้ว ยิ้ว ยิง ยออีงอยิง ยิง ยิ่ง ยิง ยีก ยออีกอยีก ยีก ยีก หยิก ยีบ ยออีบอยีบ ยีบ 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 ยีด ยออีดอยีด ยีด ยีด ยีด